มาเลยครับ มาเลยครับ เช้าวันโชคครับ เช้าวันโชค เช้าวันโชค เช้าวันที่ 16 ครับผม มาเลยครับ ชอบก็นั้นครับ เพราะว่า ลืมครับ 75 กับ 1 ตัวเดียวกันครับผม ถ้าใครเอาก็จะได้นะครับ เมื่อคืนเนาะ ใครเอาก็จะได้นะครับ มาเป็นลาวพัฒนาครับ ลืมเขียนตัวแปรให้ครับ ไปเขียนตัวเดียวกันเบิด <laughs> ขอตอนเช้าวันศีล ผมลืมเขียนตัวแปรมันครับ 1 กับ 7 ตัวเดียวกัน มันมาออก 15 มันออก 51 บ่ครับ โอ้ย ผมเสียดายนะครับ เอาเบิ่งครับด้านนะ ดูใหม่ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน บ่ได้ว่ากันครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ บ่มักปัดทิ้งไปเลย บ่ได้ว่าครับ ไม่ชอบปัดทิ้งไปเลย บ่ได้บังคับห้อยนะครับเนาะ ดูด้วยกันครับ มาแล้วครับ วันที่ 16/11/67 วันที่ 16/11/67 ครับผม 735 735 ครับผม 35 73 75 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ตัวกัน 13 15 78 ครับ ครับ เอา วันที่ 16 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน โทร 0610827735 0610827735 คือเก่าครับ โทรครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับเด้อ บ่ได้ว่ากันนะครับเนาะ เป็นของวันที่ 16 ครับผม เอา มาดูอีกต่อไปครับผม มาดูอีกต่อไปครับ วันที่ 16 วันนี้วันโชค วันนี้วันโชคครับ วันที่ 16 ของน้องแมวก็มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ แนวทางของน้องแมววันที่ 16 วันโชคครับ นี่ครับ วันที่ 16 วันโชค อ้าว มาอยู่นี่เองนะครับเนาะ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ วันที่ 16 วันโชคจริงๆ ครับผม นี่นะครับ เอา เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ วันที่ 16 มาแล้ว มาแล้วครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน บ่ได้ว่ากันครับ วันที่ 16 ครับ ครับ เรามาลำเลียงครับ ต่อไปวันที่ 17ครับผม วันที่ 17มาแล้วครับ ดูวันที่ 17 18ครับผม วันที่ 16ก็ดูแล้ว ดูวันที่ 17ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 17ก็มาแล้วครับ มาแล้วครับ วันที่ 17ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ 7 วันที่ 17/1/67ครับผม วันที่ 17/1/67 มาแล้ว ลาวสตาร์น้อยทั่วไป น้อยสามัคคี น้อยพัฒนา ลาวสามัคคีครับผม 642 42 64 62ครับผม 96 84 66ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวว่ากันครับ วันที่ 17มาแล้วครับผม วันที่ 17มาแล้วครับผม เราจะเป็นรัฐบาลลำเลียงขั้นสุดท้ายครับ วันที่ 17มาแล้วครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยนะครับ 642 42 64 62ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ตัวกันมี 96 84 68 66ครับผม ครับก็บ่มักก็บ่เป็นหยัง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน บ่ได้ว่ากันจักเม็ดนะครับเนาะ บ่มักก็ปัดถิ่ม ปัดถิ่มนะครับเนาะ คันมักก็เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง บ่ได้ว่ากันนะครับเด้อ นะครับเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ มาแล้ว มาแล้วครับ 96 84 66ตัวกันครับ อย่าลืมนะครับ 96 84ครับผม มาแล้ว แล้วมาดูวันที่ 17ฝั่งนี้อีกครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม นี่ครับ อ่ะ วันที่ 17มาแล้ว มาแล้วครับผม ลืมครับ ลืม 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 ลืมครับ ลืมเลย โอ้ย นี่ครับ วันที่ 17มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม วันที่ 17ครับผม 732 32 73 72ครับ มาแล้วครับ ตัวกันมี 82 12 8 57ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยครับ นี่เป็นรัฐบาลไทยดั้งเดิมครับ รัฐบาลไทยดั้งเดิมมานะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม เป็นรัฐบาลไทยของดั้งเดิมครับ 870 70 87 808 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ รัฐบาลไทยของดั้งเดิมครับ ตัวกันมี โอ้ บ่แม่นตัวกันครับ ชุดสอง ชุดสอง ชุดสองมี 1 4 10 10 41 40 ครับผม แล้วมี 63 33 ครับ วิ่ง 63 33 39 วิ่ง 3 ครับ ส่วนชุดบนวิ่ง 0 กับ 7 ครับผม อย่าลืมนะครับ ชุดบนวิ่ง 0 กับ 7 แล้วเป็นแนวทางของรัฐบาลไทยครับผม มาแล้ว มาแล้วครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยนะครับ ไม่ได้ว่ากันนะครับผม มาดูครับ ต่อไปครับ ให้ดูวันที่ 18 ไปเลยครับ นี่ครับ 16 17 18 มาพร้อมกันครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน บ่ได้ว่ากันครับผม 16 17 18 เนาะ เบิ่งเอาเลยนะครับเด้อ 16 17 18 มาแล้ว มาแล้ว ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันไล่เลยนะครับผม 276 76 76 แล้วก็ 27 26 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 18 ครับผม กับลาวพัฒนา ลาวพัฒนามาอีกแล้วครับ ลืมครับ ขอกับแม่บัวครับ มันเป็นหก เป็นเถียงกันครับ ว่า 63 นะครับ ได้ตกลงว่าได้ 93 โอ้ย เนาะครับเนาะ เฮ็ดผิด พลิกแพลงครับ พลิกแพลงเล็กๆ น้อยๆ ครับ แล้วมาขอวันศีลครับ เป็น 75 ครับ ผมว่าแล้วจะเป็น 71 เป็น 15 ครับ แต่มันคล้ายๆ เลข 7 ครับ เดี๋ยวจะดูใหม่ <laughs> เดี๋ยวสิเบิ่งใหม่อยู่ครับ เดี๋ยวสิเบิ่งใหม่นะครับเนาะ เอา เดี๋ยวไปดูวันที่ 18 นี่นะครับ วันที่ 18 เบิ่งเอาครับ ได้ 72 276 76 7 27 26 ครับผม นี่ วันที่ 18 ครับผม ตัวกัน 11 21 6 16 ครับผม เรามาดูนี่ครับ วันที่ 18 ตัวนี้ครับ วันที่ 18 ครับเนี่ย ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยครับเด้อ วันที่ 18 ครับผม 8 8 วันที่ 18 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับผม แล้วมี FC อยากดูแนวทางรัฐบาลไทยที่ขอกับแม่บัวครับ ให้ดูหมดเลย ให้ดูหมดเลยครับผม ให้ดูหมดเลย นะครับ เอาขอกับแม่บัวนะครับเนาะ อันท้ายๆ ว่านลงคือสิได้เบิ่งนะครับ เอา เราขอกับแม่บัวรัฐบาลไทยครับ มี FC เพิ่นอยากเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งก่อนครับ บ่เป็นหยังครับ เอ้า นี่ครับ เอ้า เพิ่นอยากเบิ่งนะครับเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับผม มาแล้ว มาแล้วครับ แนวทางรัฐบาลไทยสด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 กับแม่บัวครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ถ้ามันก็สิถ่ายทอดสดให้เบิ่งอยู่นะครับ เอา อย่ามาวน <laughs>